อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้อง ขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆ ยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่าย เข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจคอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ หยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอฝากถาม อยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอเหมือนอย่างวันนั้น ในเมื่อสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รับได้รู้เอาไว้ นั่นแหละคือที่ฉันไม่เคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป